แสงตกกระทบพื้นโลกเป็นมุมเฉียง ลำแสงครอบคลุมพื้นที่กว้างกว่า ความเข้มของแสงจึงมีน้อยกว่า อีกประการหนึ่ง ในช่วงเวลาเที่ยง ลำแสงส่องผ่านบรรยากาศเป็นระยะทางไม่มาก แต่ในช่วงเวลาเช้าและเย็น ลำแสงอาทิตย์ทำมุมลาดต้องเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศเป็นระยะทางไกล ความเข้มของแสงจึงถูกบรรยากาศกรองให้ลดน้อยลง ยังผลให้อุณหภูมิต่ำลงไปอีก
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชม ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยาค่ะ กับเที่ยงวันอังคารวันนี้วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทุกเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งมาเจอกันค่ะ กับรายการคุยรอบด้านนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพุธนะคะ แล้วก็จะมีการไลฟ์ถ่ายทอดสดแบบนี้ละค่ะ สองวันด้วยกันคือในช่วงของวันจันทร์และก็วันอังคาร และทุกวันอังคารนะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมจะได้พบกับท่านผอ.สมควรต้นจานค่ะ สวัสดีค่ะผอ.
ครับสวัสดีครับคุณรถท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมด้วยครับ
ค่ะเช่นเคยนะคะ
ครับ
ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม และ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สองหมายเลขนะคะ โทรมาพูดคุยแล้วก็สอบถามอากาศได้นะคะ วันนี้มีคุณอำนาจเป็นผู้ที่รับสายค่ะ ส่วน Facebook Live นะคะ มีการถ่ายทอดสดผ่านทางเพจของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ วันนี้น้องเบนซ์นะคะ น้องกิติมาเป็นผู้ควบคุม Facebook Live ในวันนี้ค่ะ มาดูกันในเรื่องของอากาศกันค่ะ ท่านผอ.รู้สึกว่าฝนจะห่างหายจากบ้านเราไป
ครับ นะ
ระยะหนึ่งแล้ว แบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นช่วงของฝนทิ้งช่วงได้ไหมคะ
ก็ยังไม่ถือว่าเป็น <clears throat> ทิ้งช่วงทั้งประเทศนะเนาะแต่ว่าในบางพื้นที่เนี่ยก็ยังมีฝนตกอยู่
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ในภาคเหนือภาคอีสานนะครับซึ่ง ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็สลับพื้นที่กันอยู่
ค่ะ
นะครับก็ยังถือว่ายังมีฝนนั่นก็มายังว่าในช่วงต้นฤดูฝนเนี่ยก็เรียกว่าเป็นฝนที่ตกไม่สม่ำเสมอ นะครับเป็นลักษณะของฝนที่ตกไม่ต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ
ค่ะ
ตัวแปรต่างๆก็พยายามจะปรับเนาะตอนนี้ก็คือช่วงก่อนเข้าสู่ ฤดูฝนนี่เราก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พยายามพัดนะครับก็เมื่อเข้าสู่ต้นฤดูฝนนี่ความผันผวนก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะครับเนื่องจากว่ายัง ลมเองก็ยังไม่ค่อยแน่ทิศบางครั้งก็อาจจะมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้เข้ามา พัดเสริมเข้ามาบ้างในระดับบนเองก็ ในหลาย ในใน ลมที่ตั้งแต่ห้ากิโลขึ้นไปเองก็ยังไม่ค่อยพัดเป็นลมตะวันออกเข้ามาสักทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงต้นฤดูฝนนี่ก็ยังคง มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีความแปรปรวนอยู่นะครับดังนั้น ถ้าเข้าใจว่าช่วงที่จะมีความ ต่อเนื่องนะครับเรื่องของฝนนี่ก็จะคงจะประมาณสักปลายมิถุนายนเนาะหรือตั้งแต่ช่วงกลางมิถุนายนนี้เป็นต้นไปนี่ก็
ค่ะ
เรื่องของมรสุมน่าจะกลับเข้ามาพัดตามปกตินะครับแต่ตอนนี้ก็คือ ตัว มรสุมอย่างเดียวนะครับยังไม่มีปัจจัยอื่นนะครับตอนนี้ที่เรารอความหวังอยู่ก็คือตัวร่องมรสุมนะตอนนี้ก็ยังพอที่จะ
ค่ะ
เห็นแป๊บๆ เห็นแป๊บๆแปมๆ
เห็นแวบ ๆค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือถ้ามีโลอยู่ตอนบนนะครับบริเวณทางด้านเวียดนามตอนบนนะครับแล้วก็ในประเทศ ประเทศเมียนมานะครับซึ่งก็ดูแล้วตัวมวลอากาศเย็นก็เริ่มจะบีบแล้วล่ะนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าร่องเนี่ยยังไม่สามารถที่จะวางร่องได้ในขณะนี้เข้าใจว่าในช่วงห้า หก เจ็ดเนี่ยนะครับน่าจะตัวร่องมรสุมน่าจะ เริ่มได้ชัดมากกว่านี้นะครับต้องมาติดตามซึ่งถ้าหากว่าร่อง สามารถวางได้นะครับฝนก็จะเกิดขึ้นตามแนวร่องนะแต่พื้นที่ฝนนี้จะอยู่ในบริเวณทางด้านภาคเหนือภาคอีสานตอนบนตามแนวขอบซะเป็นส่วนใหญ่นะคุณรถเพราะตอนนี้ก็คือฝนก็เกิดขึ้นตามลักษณะอากาศตามใกล้ๆกับบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับซึ่งก็
ค่ะ
ในอย่างในแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ก็มีฝนหนักเข้ามานะครับวัดปริมาณฝนได้ สี่สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับซึ่งก็ ถือว่าต่างทางตอนบนนี่ก็เริ่มมีฝนเข้ามาแล้วก็เป็นผลดีเนาะ
ค่ะ
ตลอดช่วงที่ผ่านมาเดือนเมษายนนี้ก็เรียกว่าแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางนี่ก็ร้อนต่อเนื่องนะครับสี่สิบเอ่อ อัพทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็คงจะเป็นช่วงที่รับฝนแต่ว่าก็ที่มาพร้อมกันก็คือถ้าเกิดว่าช่วงนี้ฝนตกต่อเนื่องตกสะสมนะครับก็อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องในบริเวณพื้นที่ที่ราบสูงหรือเป็นที่บริเวณที่ใกล้กับภูเขาเทือกเขาทั้งหลายนะครับอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้
ค่ะ
นะครับอย่างในเมื่อวันก่อนนี้ก็มีเหตุการณ์ในบริเวณทางด้านแถวจังหวัดน่านเนาะแถวจังหวัดลำ พะเยานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นผลพวงจากลักษณะของฝนที่ตกสะสมนะครับซึ่ง อีกบริเวณหนึ่งก็คือทางด้านรับมรสุมนะครับก็เป็นทางด้าน ตาก แม่ฮ่องสอน <coughs> ขอไปครับ ทางจังหวัดตากแม่ฮ่องสอนแล้วก็ทางด้านซีกตะวันตกของภาคกลางอย่างเช่นทางด้านทองอำเภอทองผาภูมินะครับอันนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ที่เรียกว่ายังรับลมฝนอยู่เพียงแต่ว่าฝน ที่เลยจากทางเมืองกาญเข้ามาเนี่ยปรากฏว่าไม่เข้ามาตกอีกแล้ว นะครับก็ไปตกเอาทางขอบทางนครพนมแทน
ค่ะ
นั่นก็คือว่าต้องขึ้นอยู่กับตัวความแรงของมรสุมนะครับซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในเกณฑ์กำลังอ่อนถึงปานเอ่อกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะครับซึ่งถ้าแรงเกินไปฝนพัดผ่านภาคกลางไปเลย นะนี่ก็คือเป็นข้อสังเกตง่ายๆในช่วงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามมีร่องมาผสมนะครับร่องก็ พัดผ่านในบริเวณทางด้านตอนบนก็จะทำให้มีฝนเข้ามาได้นะครับซึ่งก็รอความหวังอยู่ว่าช่วงตั้งแต่สี่ ห้า หกเป็นต้นไปนะครับตัวมรสุมก็แรงขึ้นแล้วก็มีแนวเอ่อเรียกว่าความหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาใกล้ก็จะทำให้ฝนอาจจะกลับเข้ามาได้อีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่เป็นห่วงอยู่ในขณะนี้ก็คือภาคใต้เนาะภาคใต้เนี่ยเนื่องจากว่าไอ้เจ้าตัวลิ่มความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากทางซีกโลกใต้เนี่ยเขาดันขึ้นมาสูงนะครับเพราะฉะนั้นฝนเนี่ยอาจจะมีอยู่บ้างทางทางด้านฝั่งอันดามันนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยแนวโน้มในช่วง สามถึงสี่ วันข้างหน้าเนี่ยฝนจะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องภาคภาคใต้ก็อาจจะต้องเอ่อรอระยะที่มรสุมกลับเข้ามาเซตก่อนอาจจะฝนจะกลับมานะครับก็คงประมาณวันที่เก้าที่สิบเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ ถ้ามีกำลังแรงนี้พาดผ่านไปทางไหนคะท่านผอ
ตอนนี้ก็คือจากทางด้านตะวันตกไปตะวันออกนะครับก็คือผ่านมาจากทางด้านประเทศเมียนมาแล้วส่วนใหญ่ก็จะไปตกทางด้านฝั่งทางสปป.ลาวทางด้านขอบทางด้านภาคอีสาน
อืม ก็คือเลยเราไปเลยเหรอคะ
นะครับ ก็เลยเราเลยภาคกลางเลยกรุงเทพมหานครเรื่องเราไป
แล้วระหว่างที่เขา เขา เขา เอ่อ พาดผ่านเนี่ยเขาจะไม่มีส่งผลกระทบบ้างเหรอคะ
จะมีเรื่องของลมนะครับแต่ว่าลมนี่ก็อาจจะมีความชื้นอยู่แต่ว่าความชื้นนี่ก็คือก่อตัวเป็นเมฆก็เป็นเมฆแผ่นเมฆชั้นกลางชั้นสูงเพราะโอกาสที่จะเกิดฝนก็คงจะน้อยนะครับอาจจะมีเมฆเข้ามาบ้างฝนก็ถ้ามีได้ก็คือเป็นฝนเล็กน้อยนะครับ
อืมค่ะ
คงไม่ได้หนักอันนี้ก็คือปรากฏการณ์ที่เราสังเกตได้ในช่วง
ค่ะ
สองสาม วันที่ผ่านมานะฝนกรุงเทพนี่ก็เรียกหายไปหลายหายหายหายไปหลายวัน
ค่ะ หายไปหลายวันแล้ว ค่ะ
นะครับเดี๋ยววันนี้อาจจะต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับว่าถ้าช่วงเย็นลมมรสุมหรือมรสุมเนี่ยอ่อนลงบ้างนะครับก็จะทำให้ฝนเข้ามาใน กรุงเทพปริมณฑลได้บ้างนะครับ
ค่ะ ก็เห็นเหมือนครึ้มๆเหมือนกันนะคะท้องฟ้าครึ้มๆ
ครับ
อย่างช่วงเที่ยงวันนี้ก็เหมือนกับจะมีแดด มีแดดผสมกับเมฆ
มีแดด ผสมกับเมฆตั้งแต่เช้าก็คือเมฆเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะเมฆเยอะแต่ว่าไม่ใช่เมฆฝน
ไม่ใช่เมฆฝนใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ
ค่ะ ฉะนั้น อ่า ฝนเนี่ยไม่น่าจะตก ไม่น่าจะตกได้ใช่ไหมคะ
ครับ ฝนก็
หรือว่าเป็นช่วงบ่ายค่ำ
คือ อาจจะต้องมาลุ้นช่วงบ่าย
ค่ะ
นะครับช่วงบ่ายตั้งแต่ช่วงสี่โมงนะส่วนใหญ่เมื่อวานนี้ก็ลุ้นอยู่ <laughs> เมื่อวานก็ลุ้นอยู่ก็กลัวว่ามีฝนนะครับเพราะเรามีหลายๆพื้นที่ก็
<chuckles> ค่ะ
มีการจัดงานเนาะเฉลิมพระชนมพรรษานะครับเมื่อวานก็หลายพื้นที่แต่ว่าก็ในกทมเองก็
อาใช่ค่ะ
มีมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีกลุ่มเมฆที่ก่อตัวทางจากทางด้านราชบุรีเนาะผ่านเข้ามาทางนครปฐมบ้างแต่ก็ฝนก็เล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้มีผลอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะไม่ได้มีผลกระทบเท่าที่ควรนะคะ
ครับ
ก็มาลุ้นกันนะคะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป คาดว่าฝนในบ้านเราจะเพิ่มมากขึ้น
ก็หวังว่าจะให้เรื่องของฝนเนี่ยปริมาณฝนปีนี้ในต้นฤดูฝนนี่อย่างที่เรียนนะครับว่าอาจจะยังไม่สม่ำเสมอนะครับต้องรอสักระยะหนึ่งในการปรับเข้าสู่โหมดของฤดูฝนแบบเต็มตัวก็แต่ว่าช่วงที่จะมีตกต่อเนื่องนะครับแล้วอาจจะตกหนักเพิ่มเติมก็คือในช่วงกลางฤดูฝนเรา
ค่ะ ค่ะก็คือในช่วงของ
นะครับ
อ่าปลายมิถุนายน
ประมาณปลายมิถุนาต้นกรกฎาคมเอ่อต้นต้นกรกฎาคมเป็นต้นไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำตอนนี้ที่อยู่บริเวณประเทศเวียดนามเนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นพายุได้ไหมคะ
ครับ คือปกติเนี่ยถ้าเป็นช่วงหน้าฝนหรือฤดูฝนบ้านเราเนี่ยตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนี่เขาเรียกว่าเป็นความกดอากาศต่ำแบบพลวัตก็คือเกิดขึ้นแบบไดนามิกเนาะเกิดขึ้นเป็นประจำเกิดเกิดให้หาย
อืมค่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีการพัฒนาเป็นเหมือนกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวในมหาสมุทรหรือทะเลทะเลจีนใต้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เกิดขึ้นหายไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป
ค่ะ
<laughs> นะครับ
เพราะว่าความแรงของเขาไม่เพียงพอหรือเปล่าคะ
เอ่อหนึ่งก็คือเขาอยู่ใกล้ฝั่งไปนะครับสองก็คือเป็นลักษณะเอ่อตัวเอ่อเขาเรียกว่าภูมิประเทศด้วยครับตรงนั้นจะเป็นแอ่งนะคล้ายๆเป็นแอ่งเพราะฉะนั้นเวลาที่ช่วงหน้าฝนก็จะเห็นเป็นประจำนะครับมีเห็น บี แอล อยู่ L อยู่เป็นประจำในบริเวณนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ ขอรับสายแรกของเที่ยงวันนี้นะคะ
ครับ ครับ
คุณพรชัยค่ะ จากพระรามห้า สวัสดีค่ะคุณพรชัย
ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่
ค่
ครับ
อยาก
ะ
ขอสวัสดีท่านคุณสมควรต้นจันทร์สวัสดีที่อำนาจจิตอาคมที่รับสายของก็จะที่บรรยายเป็นอุไรนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกหกสถานีนะครับที่รับรับยาวอยู่ในขณะนี้นะ
ครับผม
ที่กรุงเทพก็คงที่มีฝนดีแล้วโอ้โหเครียดเลย
นะ
ไม่มี
กรุงเทพกรุงเทพนี่ยังมาลุ้นช่วงเย็นนะครับส่วนใหญ่ช่วงนี้ฝนยังมาเย็นค่ำนะอาจจะประมาณสักสี่โมงห้าโมงเย็นนะครับช่วงวันนี้ก็ยังมีลุ้นอยู่ครับแต่ว่าก็ยังที่เรียนนะครับว่ายังเป็นกรุงเทพตอนบนเนาะอาจจะผ่านมาทางนครปฐมนะครับนนทบุรีปทุมธานีดอนเมืองรังสิตบางเขนบางซื่อเท่านี้
แต่จริงๆนะข้อดีของหน้าของตะกี้ทำให้ต้นไม้
ครับ
ปลูกนะครับ
ครับผม
ต้นไม้ชอบสีเขียวแล้วก็แล้วผมก็จะย้ำอีกทีนะว่าทำให้กรุงเทพโดยส่วนใหญ่ก็จังหวัดในแต่ไม่ไทยส่วนใหญ่ไม่มีไม่มีฝุ่นแล้วนะครับ
ครับฝุ่นตอนนี้ฝุ่นสบายใจได้ครับตอนนี้เข้าสู่ฝนเนาะหมดฝน
แล้วก็แล้วก็ชาวราชนาจะได้ทำให้ไร่ได้นะ
ครับครับ
ที่หน้าฝนนะเขามีข้อดีดีนะไม่ใช่ว่ามันจะมีข้อเสียอย่างเดียว
ครับ
ข้อดีเขาก็มีเยอะนะหน้า
อ่าหน้าฝนนี่ข้อดีเยอะเยอะกว่านะ <laughs> นะแต่ก็ให้ตกพอ
เยอะ
พอประมาณ <chuckles> ค่ะ
ตกต่อเนื่องเนาะพอประมาณไม่ต้องเอาแบบท่วมหนักเนาะ
ใช่ไหม
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ปกติแล้วจริงๆเราชอบหน้าหน้าฝนนะคะ
หน้าฝนอากาศสดชื่นนะ
โดยเฉพาะเป็นช่วง ใช่ค่ะ ไปเป็นปลายฝนต้นหนาว
เป็นไปไหนมาไหนก็เขียวชอุ่ม
ค่ะแต่แต่ก็มีข้อเสียอย่างที่บอกไปนะคะว่าเชอะแฉะ
ชอบ อาจจะ อ่าแฉะไปไหนมาไหนลำบากนิดนึง
ค่ะ ใช่ค่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ
นะครับ
ตอนนี้ในเมืองใหญ่ๆเนี่ย ยิ่งฝนตกลงมานะคะ จะทำให้เกิด อ่า น้ำท่วมด้วย
อืมง่ายด้วยเนาะ
ระบายไม่ทันด้วย
ง่ายด้วยจริงๆช่วงนี้
ค่ะ จริงค่ะ
เรียกว่า เมื่อก่อนเราเคยมองว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยย่อมสดใสเนาะแต่ก็ชอบบรรยากาศแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับเวลาอาจจะอากาศจะเคลียร์แล้วก็ชุ่มชื้นเราก็สบายใจนะ
ค่ะ
หน้าฝนแต่ว่ามาพร้อมกันนะครับเวลาตกหนักเกินไปก็อย่างที่ว่านะบางพื้นที่ก็อาจจะเกิดเรื่องของน้ำท่วม
ค่ะอย่างแถวบ้านนะคะท่านผอ.
น้ำท่วมขัง
เตรียมเครื่องสูบน้ำรอไว้เลยค่ะไม่มีการยกออก <laughs> ตลอดปีเลยค่ะ
ครับ นะต้องรอ ได้ตั้งตลอดปีเลยนะ ไม่ว่าจะหน้าฝนหน้าแล้งไม่ได้นะ
ค่ะ ตกมานิดหนึ่งก็ท่วมแล้ว
นะ ครับท่วมแล้ว
นะคะ
ปีนี้ปีนี้หลายพื้นที่เนี่ยเราเป็นข้อสังเกตเนาะถ้าตั้งแต่ต้นเข้าสู่ฤดูฝนมาเนี่ยในหลายพื้นที่นี้ก็มีฝนที่เป็นลักษณะของเป็นฝน extreme อย่างเช่นแถวที่เขื่อนภูมิพล
ค่ะ
นะเมื่อวันก่อนที่มีการตรวจวัดฝนได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกว่ามิล
อืม
นะครับแล้วก็ในภาคตะวันออกนะอย่างทาง จันทบุรีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบกว่ามิลซึ่ง ก็เรียกว่าเป็นฝนที่ตกหนักมากเนาะเฉพาะพื้นที่
ค่ะ เฉพาะพื้นที่เลย
นะ อันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นจากนี้เป็นต้นไปก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้อยู่
ค่ะ อ๋อ ขออย่ามาตกแถวนี้นะคะเป็นร้อย
นะแต่ กทมกทมเรานี่เจอวันที่เท่าไหร่นะวันที่ยี่สิบเนาะที่ว่าฝนปริมาณฝนที่ของเตยนี่หนึ่งร้อยสิบห้ามิล
ไม่ได้ <chuckles> ค่ะ
นะครับซึ่งก็ทำให้ในหลายพื้นที่ก็แต่ว่ายังไม่ไม่ถึงกับท่วมเนาะเพราะยังรองรับน้ำฝนได้อยู่ปีนี้หลายคนหลายสถานการณ์เราทั้งกทมเองก็พยายามจะทำงานร่วมกันนะครับเพื่อการติดตามพยากรณ์อากาศนะครับซึ่งวันก่อนนี้ไปหารือกับทางกทมนะครับก็
ค่ะ
เราจะทำการพยากรณ์เนาะพยากรณ์ฝนแล้วก็ติดตามฝนกลุ่มฝนที่จะเคลื่อนเข้าสู่กทมเพื่อการรับมือ
ค่ะ
นะครับเพื่อป้องกันที่จะไม่ให้เกิดน้ำท่วมหรือถ้าท่วมเนี่ยก็จะต้องระบายให้เร็วที่สุด
ค่ะ
นะครับเพื่อให้ประชาชนพี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะครับ
ค่ะ
นะนี่ก็ท่านผู้ฟังก็ติดสามารถติดตามได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็หวังเป็นอย่างงั้นนะคะ ขอให้ระบายออกไปให้เร็วแล้วกันนะคะ
ครับ
เพราะว่าน้ำยิ่งท่วมขังเป็นเวลานานเนี่ย
นะ
โอ้โฮโรคอื่น
ไม่ดีเนาะ
ๆก็ตามมามากมายเลยอะนะคะ
นะโดยปัญหาสำคัญก็คือเรื่องของน้ำเน่าเนาะน้ำเน่าซึ่ง
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างจะรวดเร็วเนาะไม่ถึงสองวันนะนะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำที่ท่วมขังนี่ก็เริ่มเน่าเสีย
ค่ะ
แต่ว่าก็ข้อดีของกทมก็คือช่วงที่ผ่านมาปริมาณฝนอาจจะไม่เยอะเนาะน้ำที่ อยู่ในท่อในท่อระบายนี่ก็อาจจะยังไม่ไม่มากแต่ถ้าหากตกบ่อยๆตกซ้ำๆเนี่ย แล้วก็เกินหกสิบมิลลิเมตรขึ้นไปเนี่ยก็มีโอกาสนะครับในช่วงปีนี้ก็ต้องมาเฝ้าระวังติดตามกันอย่างใกล้ชิดทีเดียวนะครับอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นได้
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องหลังมิถุนายนนะคะก็ต้องมาติดตามกัน
นะครับ ครับ
ปริมาณฝนน่าจะเพิ่มมากขึ้นแล้วในช่วงนั้น
ก็ถ้าเราดูนะคุณรถช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจากข้อมูลศูนย์ภูมิอากาศของสำนัก กองพัฒนาอุตุนิยมวิทยาของเราเนี่ยก็ได้มีการรายงานว่าตลอดช่วงที่เราเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีฝนที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติอยู่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอรับอีกสายหนึ่งค่ะ
ครับ
คุณเจเจ
ครับ
จากสมุทรสาครค่ะ สวัสดีค่ะคุณเจเจ
สวัสดีครับสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โหตอนนี้สมุทรสาครสมุทรสาครตอนนี้โหแดดจ้าเลยไม่
แดดจ้าเลยเนาะ
ครับ
เถ้าแดดจ้าอย่างนี้เนี่ยเป็นสัญญาณมันอย่างหนึ่งกันนะ
เออ
ช่วงบ่ายใช่ไหมคะ
อ๋อ
ช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับค่ำ
อ๋อแสดงว่ามาแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
นะ นะนั่นเองก็ก็ยังต้องติดตามอยู่เนาะว่ากลุ่มฝนจะเคลื่อนเข้ามาได้ไหมตอนนี้ก็ถ้าภาพที่น้องเบนซ์แสดงเนี่ยภาพดาวเทียมก็จะเห็นกลุ่มฝนกลุ่มที่อยู่ทางด้านตะวันตกนะครับเหล่าราชบุรีกาญจนบุรีนะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ อืมอืม อ๋อ ตอนนี้เออเดี๋ยวที่ที่เมืองกาญแสดงว่าต้องเคลื่อนมาแน่แน่นอน
ดู ครับ ถ้าถ้าลมอ่า ลมแบบนี้นะครับอาจจะหลุดเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวช่วงสักบ่ายสามโมงสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
อืม อืม เอ่อแล้ววันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปดวันที่เนี่ยที่ว่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
เออเนี่ยจะปริมาณฝนจะแบบว่าเป็นฝนฟ้าคะนองด้วยหรือเปล่าครับ
จะมีครับเพราะว่าตอนนี้ยังอุณหภูมิสูงสุดยังอยู่ที่สามสิบห้าสามสิบหก
อ๋อ
บางบางพื้นที่อาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อยู่ครับแต่ก็ไม่ถึงกับรุนแรงอะนะ
อ๋อ อ๋อ
ไม่เปรียงปรางต่อเนื่องครับ
อ๋อ อ๋อครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ คุณเจเจ แฟนพันธุ์แท้จริงๆเลยนะคะ
นะ
ทั้งคุณเจเจ ทั้งคุณพรชัยเลย
ครับ
นะคะ ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูคำถามจากคุณผู้ชมกันดีกว่าค่ะ ท่านผอ.คะ
ครับ
ผ่านทางเพจของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสมภพนะคะ คุณวิสิต สวัสดีค่ะ คุณอเนก สวัสดีค่ะ จากท่าข้ามพูนพินสุราษฎร์ธานี
ครับ
คุณอเนกบอกว่าร้อนมากๆเลย
อืมตอนนี้ภาคใต้เรียกว่าเมฆที่จะคลุมปกคลุมนี่น้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อากาศก็เลยจะร้อนขึ้นนะครับ
มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ไหมคะ แถวสุราษฎร์ แถวนครศรีอ่า
เอ่อถ้าเกิด
นคร ศรีค่ะ
เกิดขึ้นก็เป็นฝนประจำถิ่นเกิดเกิดตามท้องถิ่นนะครับอาจจะมีได้แต่ก็ปริมาณไม่เยอะครับแต่ว่าโดยระบบแล้วเนี่ยช่วงนี้อากาศแห้ง
ค่ะ อืม
นะอากาศแห้ง
ไม่มีกลุ่มฝนจากอ่าวไทย ไม่มีทีท่าว่าจะเคลื่อนเข้ามามั่งเลยเหรอคะ
เอ่อทางถ้าทางคือตอนนี้ถ้าเรารับจริงๆกลุ่มเมฆฝนเนี่ยควรจะเคลื่อนตัวจากทางด้าน ฝั่งอันดามันเข้ามานะครับแต่ในอ่าวไทยตอนนี้ก็จะเป็นลมตะวันตกตะวันตกเฉียงเหนือเอ่อตะวันเฉียงใต้เข้าไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับทีนี้ตอนนี้ก็คือทางเอ่อซีกโลกใต้นี่ก็มวลอากาศเย็นเขาแผ่ขึ้นมาสูงเพราะฉะนั้นอากาศมันค่อนข้างจะแห้งครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝนก็อาจจะมีได้บ้างทางระนองนะครับอาจจะมีได้บ้างพังงานะครับ
ค่ะ ถ้าดูจากตอนนี้นะคะ จะเห็นว่าแล้งเลยแห้งเลย
ครับ แห้งเลยนะครับ
ค่ะสำหรับทางภาคใต้นะคะ
โอกาสตอนนี้ก็น้อยแล้วก็อาจจะต้องน้อยไปอีกสัก สามสี่ วัน
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ คุณอเนกสวัสดีนะคะสำหรับสติกเกอร์นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ คุณธงชัย
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณสุภกรจากแหลมฉบังนะคะ
ครับ
อ่า ฝนตกบ่ายค่ำคาดว่าจะมีมาอีกไหมคะ
เอ่อตอนนี้ช่วงนี้ทางภาคตะวันออกเองก็น้อยเช่นกัน นะครับ สองสาม วันนี้นะครับมีก็อาจจะเป็นทางด้านรับมรสุมนะครับจะเป็นจันทบุรีตราด
ค่ะ
ระนองระยองเนาะ
ระยองใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ เมื่อเช้านี้แถวแหลมฉบังจะมีฝนตกลงมาบ้างเล็กน้อย
เออมีบ้างเล็กน้อยเมื่อวานครับ
ค่ะ ค่ะ คุณชินเกียรติสวัสดีค่ะคุณสมพิษจากสวีชุมพรค่ะ
ครับ
บอกว่ามีเมฆบางส่วนนะคะ
อืม
ชุมพรวันนี้โอกาสเกิดฝนมากน้อยแค่ไหนคะ
อ่าเช่นกันครับชุมพรนะครับรอยต่อสุราษฎร์เนี่ยนะครับอาจจะมีเมฆเพิ่มขึ้นอยู่แต่ว่าเมฆเป็นเมฆแผ่นเป็นส่วนใหญ่นะครับก็เมฆฝนน้อยอยู่นะครับ
ค่ะ ยังน้อยอยู่นะคะคุณพนมบอกว่าเมื่อไหร่ที่สวีชุมพร
นะ เออ
ฝนจะมากนะคะ
อาจจะมากขึ้นชุ่มฉ่ำอาจจะต้องรอสักหลังจากกลางเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะครับนะเป็นต้นไปเนาะพอลมถ้ามรสุมเขากลับมาพัดได้แบบหน้าทิศมากกว่านี้นะครับแล้วก็ตัวร่องมรสุมขยับลงมาใต้อีกสักเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ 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 คุณศิวรีสวัสสวัสดีนะคะ
ครับ
คุณวิษณุค่ะ จากบ้านน้ำเย็นค่ะ อำเภอท่าแซะนะคะ
ครับ
บอกว่าแดดแรงค่ะ
อืม
ค่ะ โอ้ พี่น้องชุมพรหลายท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมตอนนี้ก็ถามถึงฝนนะคะ
หลายท่านบ่นเนาะ ครับ นะ
ค่ะ อีกประมาณสามวันได้ โดย โดยรวม
น่าโดยโดยรวมครับตอนนี้ตัว
นะคะ
มวลอากาศเย็นอย่างที่ว่านะครับจากซีกโลกใต้ค่อนข้างจะขึ้นมาสูงเกินไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ คุณรอนนะคะ ถามว่าอีสานตอนกลางแถวมหาสารคามขอนแก่นจะมีฝนได้อีกทีวันไหนคะ
ครับ โอ้ฝนของอีสานก็จะเป็นวันที่หลังวันที่ห้าที่หกไปนะครับน่าจะมีฝนกลับเข้ามานะครับ
ค่ะ คุณสู้ทุกลมหายใจสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณประพัชรินทร์สวัสดีนะคะ ชุมพรอีกแล้ว
นะชุมพรพี่น้องชุมพรเยอะนะครับ
<laughs> ค่ะ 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 คุณสุขศรีสวัสดีค่ะ คุณ บี เอส ที นะคะ จากแม่แตงค่ะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะ
อืมทางทางเหนือนี่ก็จะต่างกับถ้าใต้โดยสิ้นเชิงเนาะ
อ่าค่ะ
เหนือนี่อยู่ใกล้ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะแต่ใต้เนี่ย ก็ในปีนี้เองเนี่ยถ้าเราดูเดือนที่แล้วนะปริมาณฝนนะคุณรถปรากฏว่าทั้งสองฝั่งปริมาณฝนยังต่ำกว่าค่าปกติ
ค่ะ
เยอะอยู่ทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ บี เอส ที นี่เป็นท่าน ท่านผอ.บุญส่งนะคะจากศูนย์เหนือ
ครับครับ โซนเหนือนะ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลค่ะคุณบรรชัยสวัสดีค่ะ
<laughs> เออแต่
คุณ อ่า ฟังจากนราธิวาสโอ้โหสวัสดีนะคะ
โอ้มาไกลนะเนี่ยมาไกลนะครับครับ
ค่ะ
โอ้
คุณธีระถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะคะคุณ
ครับ
อ่านไม่ถูกอ่ะ ท่านผอ.ก็อ่านผิด
นะ
<laughs> แต่จากนราธิวาสแล้วกันนะ
นะ
แถวนราธิวาสจะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ นราธิวาสก็อย่างที่เรียนนะครับว่าฝนยังน้อยอยู่นะครับอาจจะมีขอบๆเข้ามาบ้างนะครับเป็นตอนใต้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วราชบุรีล่ะคะ ดำเนินสะดวก
เอ่อราชบุรียังมีลุ้นตอนเย็นอยู่นะมีฝนอาจจะมีเข้ามาได้บ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณประสบสุขสวัสดีค่ะจากกะเปอร์นะคะบอกว่าอย่าเพิ่งตกนะคะ
ครับ นะ <laughs> เรือพี่ประสบสุขนี่กำลัง
จะ
กำลังเอ่อกรีดยางอยู่ทีเดียวนะครับตอนนี้ก็
กรีดยาง ค่ะขอยาว
น่าจะยาวๆไปสักสี่ห้าวันอยู่นะนะครับ
ๆค่ะไม่ถึงเดือนนะคะ สี่ห้าวัน
น่าจะไม่ใช่ห้าวัน
ค่ะ
นะ
คุณหาชื่นสวัสดีค่ะ
ครับ
อ่า นนทไทยค่ะนคร
อืมพี่น้องโคราชเนาะ
ราชสีมา ฝนจะตกช่วงไหนคะ
อืม เอ่อโคราชวันที่ห้าที่หกนะน่าจะมีฝนเข้ามาบ้างตอนนี้ฝนยังน้อยอยู่ครับ
ค่ะ แล้วศรีสะเกษล่ะคะ
สามสี่ห้า
เป็นไงบ้าง
ศรีสะเกษเช่นกันครับศรีสะเกษเนี่ยสุรินทร์ศรีสะเกษวันนี้ฝนน้อยนะแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนาะห้าหกเจ็ดเนี่ยก็น่าจะเริ่มมีฝนเข้ามา
อ๋อ ค่ะ ตอนนี้ฝนที่มีเนี่ยจะเป็นอีสานตอนบน
ครับเป็นอีสานตอนบนตามบริเวณที่ใกล้ๆหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ อีสานตอนล่างก็รออีกสักประมาณ
รออีกสัก นะ
สองวัน
ห้าหกน่าจะเริ่มมีเข้ามา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อ่า จากภาคตะวันออกนะคะคุณสันติชลบุรีวันนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ชลบุรีวันนี้ฝนถ้ามีก็ได้เล็กน้อยแต่เป็นเย็นค่ำนะครับยังไม่เพิ่มเป็นฝนหนักนะ
ค่ะ
ครับ
โคราชไม่มีฝนเลยค่ะโอ้
อืม
ชาวนาหว่านข้าวไว้จะตายหมดแล้ว
นะ ครับนะรอนิดหนึ่งนะสี่อ่าไอตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับลมเอ่อ
ค่ะ
น่าจะมีฝนเพิ่มขึ้น
อืมค่ะ
นะครับห้าหกเจ็ดไป
ลพบุรีล่ะคะ วันนี้เป็นไงบ้าง
ตอนกลางนี้ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับฝนน้อยอยู่นะครับ
ค่ะ ลพบุรีสระบุรีแถวนี้เช่นกันใช่ไหมคะ
เช่นกันเนาะสระบุรีพื้นที่เนี้ย
ค่ะ คุณประสบสุขบอกว่า
ครับ
แล้งมาสี่วันแล้วค่ะที่กระเปอแดดจ้านะคะ
เออเนาะ
แต่ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะมีลมจากอันดามันพัดโชยๆเข้ามาค่ะ
ครับ อืม
ระนองฝนคงไม่ตกแช่นานใช่ไหมครับ
ครับ อ่าตอนนี้ฝนยังไม่ไม่ถึงกับแช่ครับฝนมาเร็วไปเร็วเหมือนกัน
ค่ะแต่ถ้าจะให้เทียบระหว่างปีนี้กับปีที่แล้วนี่สามารถเปรียบเทียบได้ไหมคะ
นะครับ
ปีที่แล้วเนี่ยแถวระนองค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างเยอะต้นปี
ค่ะ
นะครับแต่ว่าช่วงท้ายๆก็ น้อยลงแต่ไปเพิ่มภาคอีสานภาคเหนือนะครับ
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยถ้าเราดูจากเปรียบเปรียบเทียบกับปีที่ฝนอ่าปีน้ำมากกับน้ำน้อยเนี่ย เราอยู่ใกล้ๆกับปีหกสอง
อืม
เนาะก็ปีหกสองก็คือ
ฝนน้อย
ยังต่ำยังต่ำกว่าค่าปกติอยู่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เป็นเป็น อ่ากราฟที่เรียกว่า เส้นปริมาณฝนเนี่ยใกล้เคียงกับปีที่น้ำน้อย
อืม
<laughs> ยังไม่ได้ขยับนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นหลังจากกลางฤดูฝนตั้งแต่ปลายมิถุนาหรือกรกฎาคมเป็นต้นไปเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ พิจิตรล่ะคะ
ครับ
จะมีไหมคะ จะหว่านข้าว
พิจิตรสองสามวันที่ฝนยังน้อยอยู่ฝนส่วนใหญ่ตอนนี้ยังอยู่ทางตอนบนนะครับเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางทางนั้นโน้นนะครับ
ค่ะ <laughs> คุณเดเรกบอกว่าหว่านข้าวไปรอบที่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็มีฝนตกน้ำท่วมหมดเลย
มา อ้าว <laughs> นะเออนะ
<laughs> ค่ะ เยอะไปอีก
เยอะไปอีกครับ
<laughs> ค่ะ
อ่า
อ่า คุณสุทัศน์นะคะ หลังสวนชุมพรไม่มีฝนเลยค่ะ ร้อนมากๆนะคะก็รออีกสักประมาณ
ครับ ครับ
สามสี่ วัน
นะสักสามสี่วัน
นะคะ ค่ะ คุณบัณฑิตค่ะ
ครับ
มรสุมจะเริ่มแรงขึ้นในวันไหนได้คะ
มรสุมน่าจะเริ่มขยับขึ้นมาได้เป็นกำลังปานกลางอยู่ตอนนี้ก็คือกำลังปานกลางครับเพียงแต่ว่าในช่วงประมาณสักวันที่ห้าที่หกนะตั้งแต่พรุ่งนี้เนาะ
ค่ะ
น่าจะเริ่มขยับ แรงขึ้นบ้าง
เริ่มจะขยับขึ้นบ้าง
ครับ
ค่ะ อ่า ศรีสะเกษจะมีฝนอีกวันที่เท่าไหร่ได้คะ
ศรีสะเกษหกเจ็ดนะห้าหกเจ็ดพรุ่งนี้นะฮะนะทางศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์อีสานล่างครับ
ค่ะอีสานล่างนะคะ
ครับ
ตัวตุ่น คุณตัวตุ่นสวัสดีนะคะ
ครับ
อ่า คุณบัณฑิตบอกว่ากระบี่นะคะ ฝนจะเริ่มมาในช่วงวันไหนคะ
กระบี่เก้าสิบเนาะน่าจะน่าจะเริ่ม ลงเอ่อ ตัวตัวความไอ้ตัวลมมรสุมหรือมรสุมเนี่ยเริ่มจะพัด นะครับหลังจากนั้นก็คือประมาณวันที่เก้าที่สิบเนี่ย ฝั่งอันดามันฝนน่าจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะครับ
มรสุมเขาจะเบาลงหรือเปล่าคะถึงจะเพิ่มขึ้นตอนนี้เหมือนกับมีกำลังแรง
เอ่อ คือ ตอนนี้มีกำลังปานกลางนะครับแต่ว่าช่วงตั้งแต่วันที่หกเจ็ดเนี่ยเหมือนดีตัวแนวคล้ายๆกับตัวแนวร่องอ่อนๆนะครับขยับลงมาลาด
ค่ะ
พาดผ่านทางด้านภาคเหนืออีสานได้บ้างเพราะฉะนั้นระบบเขาก็จะขยับลงมาต่ำเล็กน้อย นะครับก็จะทำให้ทางด้านภาคใต้นี่ฝนเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คุณพยอม คุณพยอมนะคะ
ครับ
บอกว่าปีนี้คงไม่แล้งเหมือนปีที่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยทำไร่ขาดทุน
ครับ
ปีนี้ขอดีๆสักปี <chuckles>
อืม นะ ก็ช่วงนี้อาจจะช่วงต้นฤดูฝนเนี่ยอาจจะยังไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่แต่เข้าใจว่าตั้งแต่ ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนนะหรือตั้งแต่ช่วงประมาณต้นต้นกรกฎาคมฝนก็น่าจะเริ่มดีขึ้นนะกระจายสม่ำเสมอดีมากกว่านี้ครับ
ค่ะ คุณวาสนาขอมาน่ารักเชียว
ครับ
นครราชสีมานะคะ รอฝนอยู่ค่ะ เมื่อไหร่จะมาเนาะ
อืม นะ
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะครับจะค่อยเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นละนะครับ
ค่ะ ฉะเชิงเทราพนมสารคามค่ะ จะมีฝนในช่วงวันไหนคะ
ฉะเชิงเทรานี่ยังมีฝนแต่ว่าปริมาณฝนมันไม่เยอะนะครับแต่จะเพิ่มก็ประมาณวันที่ห้าที่หกนะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ กาญจนบุรีล่ะคะ ท่านผอ.
เช่นกันนะลองฝั่งรับรับลมเนี่ยก็อาจจะเยอะหน่อยทางทองผาภูมิ นะครับแต่ว่าทางเลยจาก ทองผาภูมิมาทางในตัวในเมืองอาจจะไม่เยอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ อ๋อ ดำเนินราชบุรีจะมีโอกาสเกิดฝนไหมคะวันนี้
วันนี้ก็คงมีโอกาสในช่วงค่ำนะครับ
ค่ะ พิจิตรล่ะคะ มีไหมวันนี้
มีแต่เล็กน้อยครับพิจิตร นะ
<chuckles> เล็กน้อยนะคะ
ครับเล็กน้อย
ค่ะ ไม่เหมือนทางเหนือตอนบนเหนือตอนบนจะเยอะ
เหนือตอนบนนี่เราก็ยังชุ่มฉ่ำอยู่นะ
ค่ะ
แต่จริงๆก็เป็นข้อดีนะ คือถ้าตกทางเหนือตอนบนๆอย่างอีสานตอนบนๆเนี่ยปริมาณน้ำถ้าเกิดไหลจาก ทาง ลุ่มน้ำสาขาต่างๆนะ
จากเหนือลงล่าง ก็จะลงเขื่อนด้วย
ก็จะทำให้ลงเขื่อนด้วย
ค่ะ
นะครับ
<chuckles> พี่น้องชุมพรหลายท่านมากเลยนะคะ วันนี้ที่มา
ครับ นะ
แล้วก็บอกว่าเมื่อไหร่จะมีฝนนอนะคะทั้งนั้นเลย <chuckles>
อ่ารอ รออีกสักนิดนึงนะครับทางพี่น้องภาคใต้ตอนนี้ ต้องไปขยับตัว อากาศเย็นที่อยู่ทางซีกโลกใต้ออกมาก่อน
อืม ค่ะ
นะครับ
เขาแรง เขาแรงจริงๆ
แรงแรงขึ้นแรงจริงครับ
นะคะ ศุกร์ถึงอาทิตย์นี้จะมีฝนไหมคะที่นนทบุรี
ศุกร์ถึงอันนี้จะฝนจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าก็จะมาช่วงบ่ายค่ำนะครับ
ค่ะ อ๋อ ช่วงบ่ายค่ำ
ครับช่วงบ่าย
ค่ะ ถ้าจะไปยังไง ถ้าจะไปเที่ยวยังไงก็ต้องเอ่อ
นะ ต้อง
พกร่มไปสักนิดนึง
เตรียมร่มหน่อย นะช่วงนี้
นะคะ หนองบัวลำพูค่ะ จะมีฝนได้ไหมคะ
หนองบัวลำพูตอนนี้ก็ยังมีฝนอย่างต่อเนื่องนะทางอีสานตอนบนนะครับ
ค่ะ ระยองร้อนมากๆเลย
ครับ แต่ดีเนาะทางระยองช่วงนี้ฝนน้อยครับภาคตะวันออกนะ
ค่ะ
เดี๋ยววันที่ห้าที่หกก็น่าจะเพิ่มแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า โคราชนะคะ ก็เยอะเลย
อืม
นาเชือกค่ะ จะมีฝนได้วันไหนคะ
มหาสารคามพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ทางนาเชือกนะฝนจะขยับเข้ามาแล้วนะครับ
ค่ะ นครพนมล่ะคะ มีโอกาสฝนตกได้ไหมคะตอนนี้
อ่านครพนมตามแนวขอบสกลนครนะครับน่าจะมีฝนก็จริงๆวันนี้ก็น่าจะมีด้วยนะครับ
ค่ะ คุณอนุ อนุรักษ์บอกว่าติดตามอยู่ที่บ้านหม้อสระบุรีค่ะ
ครับ
อากาศดีวันนี้ <chuckles>
นะอากาศดีฝนยังน้อยอยู่นะครับสระบุรีลพบุรีนะแต่พรุ่งนี้เดี๋ยวจะกลับฝนจะกลับมาเพิ่มนะครับ
ค่ะ บ้านบึงชลบุรี
ครับ
ค่ะ ก็จะเพิ่มขึ้น นครปฐมจะมีไหมคะวันนี้
บ่ายเนาะช่วงช่วงช่วงเย็นดีกว่านะครับนครปฐมนะครับติดนนทบุรีนะหรือปทุมธานี
ค่ะเพชรบูรณ์ล่ะคะ
นะครับ
เป็นไงบ้าง
เพชรบูรณ์ก็วันนี้ยังไม่เยอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ ร้อยเอ็ด ฝนหยุดตก
อืมนะ
น้ำเยอะค่ะ
น้ำเยอะแล้วเนาะร้อยเอ็ดนี่
อืม ค่ะ
อืม
เอาละค่ะพอดีว่าคำถามส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นจังหวัดที่ซ้ำๆกันนะคะก็เลยภาพรวมแล้วกันนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ก็สามารถที่จะไปรับฟังได้นะคะ อีกครั้งทางช่อง YouTube TMDRadio นะคะแล้วก็
ครับ
รับฟังย้อนหลังทางสถานีวิทยุได้นะคะ ในช่วงเวลา
ครับ
สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สองทุ่มทางคลื่นสอต
ครับ
เอ เอ็ม แห่งนี้ละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ
ครับ
ต้องขอขอบคุณท่านผอ.นะคะ
ครับ
ขอขอบคุณคุณอำนาจ แล้วก็น้องเบนซ์น้องกิติด้วย รวมถึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมด้วย วันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ